ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออรัญประเทศ รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายลูกเสือ สกรระดับอำเภออรัญประเทศ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเกียรติจาก พันตรีบัญชา เบญจศิลป์ ผู้บังคับกองร้อย กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบสอง รักษาพระองค์ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ อาคารอเนกประสงค์ แปดสิบแปด ปี กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบสอง รักษาพระองค์ ในการดำเนินการครั้งนี้ มีนักศึกษาที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปี มีกองลูกเสือสองกอง จำนวน แปดสิบ คน ด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ดังนี้ สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรร เช่น โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงตามรอยพ่อ สู่ชุมชนเข้มแข็ง โครงการพัฒนาทักษะชีวิตประชาชน สุขภาพดี ชีวีมีสุข และโครงการพัฒนาตนเองชุมชน เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ งานภาคีเครือข่าย ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภออรัญประเทศ ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุ กิจกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ หลักสูตร การดูแลผู้สูงอายุ จำนวน เจ็ดสิบ ชั่วโมง โดยมีนายชรินทร์ผู้ชัย นายอำเภออรัญประเทศ เป็นประธาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ การเตรียมการรองรับสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทย กัมพูชา โดยสถานศึกษาดำเนินการสร้างการรับรู้ และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้สถานที่หลบภัยให้แก่นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัย เรียนดีมีความสุขที่ สกรระดับอำเภออรัญประเทศ